อันนี้คือผมอยู่ประมาณ ประมาณตีนดอยนะครับผมทุกคนและนั่นนะผม ดอยนั่นนะผมคือยอดดอยแล้วผมที่เราจะแบกของเอ้ยเราจะแบกพืชเกษตรกรขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวผมทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าผมแบกนะครับผมอ่ามันจะเหนื่อยสักขนาดไหนนะครับผมและก็เส้นทางมันจะทรหดสักขนาดไหนนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เอ้ย โหอันนี้นะครับโอเคนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม อันนี้นะผมทุกคน เราแบกนี่นะผมเราไม่ได้ acting นะครับผมทุกคน อันนี้คือ ชีวิตจริงๆเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับทุกคน เรา ก็ได้ ขึ้นมา ได้ประมาณอ่ายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับผมทุกคน ถือว่า ถือว่า เหนื่อยใช้ได้เหมือนกันนะครับผมทุกคน ตอนนี้ครับผมทุกคน เราก็ได้ เดิน มาถึงถนนแล้วครับผมทุกคน แต่ โอ้ย โอ้ย ถนนก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับผมทุกคน เหนื่อย เหนื่อยไม่เหนื่อย ก็ดูเหงื่อผมแล้ว ผมของผมแล้วผมทุกคน มันเปียกหมดแล้ว นี่นะครับผมทุกคน เพื่อเกษตรกรของเราอยู่ข้างหลังนี้นะครับผม ก็เกือบเต็มเลยนะครับผมทุกทุกคน อันนี้ เรามาได้ ครึ่งทางแล้วนะครับผมทุกคน นู่นเมื่อกี้เราขึ้นมาตรงนู้นเลยครับผมทุกคน นู่น ข้างล่างนู่นเลยครับผม โอ้ โอ้ อันนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยว ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมทุกคน ทั้งเหนื่อย ทั้งเหนื่อยมันก็เหนื่อยอยู่นะครับผมทุกคนแต่มันก็ มันอยู่เหมือนกันครับผมทุกคน โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปดู ถนนที่เราเดินขึ้นเขาเลยนะครับผม ไปดูเลยครับ นี่นะครับผมทุกคน ถนนที่เราเดินขึ้นเขานะครับผม นี่นะครับผมทุกคนถนนที่เราเดินขึ้นเขานะครับผม ส่วนเราแบกของ มาจากข้างล่างนู่นเลยครับผม สุดไร่ข้าวโพดที่มีต้นไม้ต้น ต้นไม้ตรงเล็กๆนี่ครับผมทุกคน ตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะครับผมเราแบกแต่ตรงนี้มานะครับผม เรามาใกล้ถึงแล้วนะครับผมทุกคน ใกล้ถึงจริงๆแล้วผม เสียเหงื่อ เยอะจริงๆแล้วผมทุกคน โอ้ ในที่สุดนะครับผมทุกคน เราก็ไม่ได้มาถึงเขารุ่นเมื่อกี้ ตอนแรกที่เราคิดว่าผม ว่าเราจะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมทุกคน อันนี้คือเรามาถึง ยอดเขานะครับผม ตรงส่วนตรงนี้นะครับผมทุกคน คือตอนเมื่อกี้เราขึ้นมานะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคน นี่นะครับผมทุกคน ของที่เราแบกมานะครับ โอ้ที่สุดนะครับผม เราก็มาถึงจนได้แล้วผม โอเคนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม สำหรับ การ แบกของนะครับผมทุกคน เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคน ถ้าทุกคนชอบวิดีโอของผมในคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับผม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม และก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับผม ติ๊งตองติ๊งตองนะครับผมทุกคน โอเคนะครับผมทุกคน คลิปนี้นะครับผมผมต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย